เซ็นทรัลพัฒนาทุ่ม หกร้อย ล้านบาท เปิดตัวแคมเปญ Summer Invitation สองพันยี่สิบห้า พลิกโฉม Summer สองพันยี่สิบห้า ตอกย้ำไทยเป็น Destination of the Year สองพันยี่สิบห้า เนรมิตศูนย์การค้าทั่วประเทศเป็น Global Summer Destination รวมทุกประสบการณ์ซัมเมอร์ไว้ที่เดียว พร้อมดึงฟรีนสโรชา และเบกกี้รีเบคก้า เป็น Brand Ambassador ของแคมเปญ เพื่อเจาะกลุ่ม Gen Z และเตรียมเป็นนางสงกรานต์ของเซ็นทรัลเวิลด์ตัวแทนแห่งความงดงาม ที่จะมาสร้างสีสันในเทศกาลสงกรานต์ประจำปีนี้ค่ะ
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมเปิดแคมเปญช่วงซัมเมอร์นะครับกับทางเซ็นทรัลนะครับ เพราะว่าก็เป็นช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะกันพอดีนะครับเพราะว่าทางทททเองเราก็ได้ขานรับนโยบายจากทางรัฐบาลในเรื่องของการเปิด แคมเปญ Summer Festival เหมือนกันนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้ไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับที่เรียกว่าแนวคิดในเรื่องของ Seven Wonder Seven Month นะครับเพื่อสอดคล้องกับปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year นะครับสองพันยี่สิบห้านะครับที่ต้องการจะให้เมืองไทยเนี่ยมีความเป็น All Year Round Destination หรือว่า Seasonless นะครับจะมีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นตลอดทุกเดือนทุกวันนะครับไม่ไม่ขาดช่วงไม่ขาดสายทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางท่องเที่ยวมาได้ตลอดทั้งปีนะครับเพื่อให้เป็นการภาพลักษณ์ของการเป็น World Class Destination หรือว่าเป็น Hub of Event ต่างๆนะครับโดยที่เราก็จะขับเคลื่อนกิจกรรมทั้งหลายรูปแบบนะครับว่าจะเป็นเรื่องของกีฬานะครับการเป็นเจ้าภาพการจัดแข่งกีฬาแข่งขันกีฬาต่างๆมหกรรมดนตรีนะครับที่มีน่าสนใจอยู่มากมายนะครับมหกรรมเรื่องของสงกรานต์นะครับที่จะมีการจัดทั่วประเทศนะครับทั้งที่สนามหลวงนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะครับหรือสาขาต่างๆทั่วประเทศนะครับเรื่องของ Pride Month นะครับในช่วงเดือนมิถุนายนต่างๆนะครับที่เน้นถึงเรื่องของ ความเท่าเทียมทางเพศนะครับที่เราให้ความสำคัญอยู่อย่างมากในช่วงนี้นะครับเรื่องของเทศกาลอาหารนะครับอาหารอร่อยต่างๆนะครับเพราะว่าทททเองเราก็เน้นในเรื่องของ Five Must Do in Thailand นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Must Taste เรื่องของอาหารการกิน Must Try เรื่องของ Activity ต่างๆนะครับกิจกรรมท่องเที่ยวที่มีอยู่มากมาย Must Buy นะครับของซื้อของฝากที่ทุกคนจะต้อง ไปซื้อของฝากไปฝากคนที่บ้านนะครับ Must See ไปดูแหล่งท่องเที่ยว unseen ต่างๆรวมถึงเรื่อง Must See เรื่องของกิจกรรมเทศกาลงานประเพณีที่คนต้องไปสัมผัสนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็คิดว่า ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็น่าจะดึงนักท่องเที่ยวมาได้อย่างเรียกว่าเพิ่มมากขึ้นนะครับจากปีที่แล้วไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับรวมถึงเรื่องของรายได้ต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็มุ่งมุ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ปลายปีนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวถึง สี่สิบ ล้านคนมาที่เมืองไทยนะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศถึง สามล้านล้านบาทอย่างแน่นอนครับ
เซ็นทรัลเองนี่ก็สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลกับทททนะฮะในการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็น world class destination นะฮะโดยที่การจัดอีเวนต์ทั้งปีนะฮะ ซัมเมอร์เองเป็นเป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะฮะเป็นช่วงเวลาที่เป็นวันหยุดยาวนะครับแล้วก็เป็นวันที่คนพักผ่อนนะครับเรา ใช้งบทั้งหมดหกร้อยล้านบาทจัดกิจกรรมสองเดือนเนี่ยทั้งหมดใช้ประมาณพันอีเวนต์นะฮะแล้วก็เราปีนี้เป็นปีพิเศษครับที่เราได้ร่วมกับ Character Snoopy เนี่ยนะฮะ ครบรอบเจ็ดสิบห้าปี Snoopy แล้วก็สี่สิบห้าปีของเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยเราทำ character ของ Snoopy เนี่ยทั่ว ในศูนย์การค้าเราทั่วประเทศนะฮะแล้วเราก็หวังว่านะฮะเราจะสามารถที่จะสร้าง traffic เนี่ยเพิ่มขึ้นจากกิจกรรมของเราเนี่ย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่จะมียอดที่ spending เพิ่มขึ้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับครับเราเอาฟรีนกับเบกกี้ขึ้นมาเนี่ยฮะเป็น brand ambassador เราเนี่ยฮะเนื่องจากว่า ฟรีนเบกกี้เนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของ นักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะมากนะฮะเราพยายามเอาฟรีนเบกกี้เป็น เรียกว่า โฆษกในการที่จะประกาศงานซัมเมอร์กับงานสงกรานต์ของเราเนี่ยนะฮะให้ไปทั่วโลกนะครับเพื่อเพื่อที่จะดึงดูดให้ความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมามาที่ประเทศไทยครับจริงๆเรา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 มี service ของนักท่องเที่ยวอยู่ในในศูนย์การค้าของ tourist เนี่ยทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเอ่อโปรโมชั่นแอปพลิเคชันหรือว่าจะมีเอ่อ ambassador ประจำแต่ละศูนย์ที่สามารถพูดถึงภาษานั้นได้โดยเราจะมี เอ ไอ นะฮะที่จะมีร่วมกับ Samsung อยู่แล้วนะฮะในการที่จะแปลภาษาทุกภาษาเนี่ยในการ service นักท่องเที่ยวนะฮะรวมถึง Lounge นะฮะแล้วก็ service ต่างๆเนี่ยซึ่งซึ่งเราก็ มีความพร้อมในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวหลายๆประเทศเข้ามานะฮะเพราะเราทำเป็นประจำอยู่แล้วครับ